ของภาวะเศรษฐกิจในเดือนกรกฎาคมนะคะก็ในเดือนกรกฎาคมนะคะสรุปสั้นๆก่อนว่าเศรษฐกิจไทยก็ดูจะกลับมาขยายตัวได้บ้างนะคะจากเดือนก่อนหน้าที่ถ้ายังจำกันได้ก็อาจจะชะลอลงไปนะคะก็ในเดือนนี้ก็การส่งออกสินค้าก็จะเป็นตัวที่ขับเคลื่อนหลักนะคะแล้วก็ส่งผลต่อเนื่องไปยังหลายภาคส่วนด้วยกันนะคะจริงๆถ้ายังจำกันได้ในไตรมาสที่2เนี่ยจริงๆโตต่อเนื่องมาจากไตรมาสที่1นะคะเพียงแต่ว่าการเติบโตมันจะกระจุกอยู่ประมาณช่วงต้นไตรมาสแล้วก็เดือนสุดท้ายของไตรมาสก็อาจจะแผ่วลงไปนะคะในฐานะที่กรกฎาคมเป็นเดือนแรกของไตรมาสที่3นะคะ ก็ดูเหมือนว่าหลายๆ indicator หลายๆดัชนีที่เรามอนิเตอร์อยู่เนี่ยก็เริ่มกลับมาปรับดีขึ้นนะคะก็คงต้องดูกันต่อไปนะคะแต่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ยังดีอยู่ บริการในเดือนนี้คือการท่องเที่ยวนะคะจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติในเดือนกรกฎาคมนะคะอยู่ที่ 3.1 ล้านคนนะคะก็เพิ่มขึ้น 2.7 ล้านคน เพิ่มขึ้นจาก 2.7 ล้านคนในเดือนก่อนนะคะก็หลักๆมาจากนักท่องเที่ยวจีนยุโรปแล้วก็มาเลซึ่งเป็นขาประจำของเรานะคะ แล้วก็ถ้าดูจากต้นปีจนถึงตอนนี้นะคะล่าสุด 25 สิงหาคมล่าสุดมากๆนะคะก็นักท่องเที่ยวรวมสะสมอยู่ที่ 23.1 ล้านคนนะคะ แล้วก็ถ้าเอาตัวเลขไปปรับฤดูกาลแล้วเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า จำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยทรงตัวนะคะจากเดือนก่อนนะคะก็ส่วนที่เป็นนักท่องเที่ยวตะวันออกกลางก็ปรับลดลงนะคะเนื่องจากว่าช่วงนี้อาจจะตรงกับเทศกาลที่เขาอาจจะไม่นิยมท่องเที่ยวนะคะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มอินเดียนะคะเพราะว่าช่วงนี้อาจจะไม่ได้มีวันหยุดพิเศษแล้วเขาก็เร่งมาแล้วในช่วงก่อนหน้านะคะส่วนกลุ่มที่เพิ่มขึ้นที่ขยายตัวได้ก็จะมีมาเลเซียนะคะ จีนรัสเซียแล้วก็เยอรมนีก็อย่างที่เรียนเมื่อกี้ก็คือเป็นยุโรปจีนมาเลเซีย ถ้ามองไปข้างหน้านะคะถ้าดูกิจกรรมทางเศรษฐกิจก็น่าจะยังมีแรงส่งจากภาคการท่องเที่ยวนะคะทีนี้สิ่งที่เห็นนะคะเราเอา indicators มาให้ดูตัวหนึ่งที่ดูต่อเนื่องก็คือเรื่อง seat capacity นะคะ จริงๆมี indicators เดิมตัวเดิมที่เราเคยดูก็คือตัว Google Search นะคะตอนนี้เราพยายามจะปรับเรามองว่าที่ผ่านมาอาจจะ ยังอธิบายในเรื่องของแนวโน้ม การท่องเที่ยวของเราได้น้อยลงเรื่อยๆนะคะอาจจะมีหลายปัจจัยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพยายามจะทำก็คือขยายนะคะขยายตัว เขาเรียกว่าดัชนีหรือ Search คำพูดนะคะไม่ใช่คำพูดหรือคำ search ให้กว้างขึ้นนะคะให้มันสะท้อนอย่างเช่นคำว่าสภาพภูมิอากาศอย่างเช่นประเทศไทยอากาศเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะคะมันก็จะบอกว่าคนนี้น่าจะอยากมาประเทศไทยนี้เราก็เพิ่มก็ทำให้เราได้ indicator ตัวใหม่นะคะที่จะเอามาใช้ประกอบไปด้วยนะคะก็ทั้งตัว seat capacity แล้วก็ปริมาณการค้นหานะคะก็จะ ดูแล้วยังอยู่ในระดับที่สูงนะคะอันนี้ก็อาจจะเป็นช่วยในเรื่องของแรงส่งของภาคการท่องเที่ยวในเศรษฐกิจไทยในระยะต่อไปนะคะในส่วนของ ภาคการส่งออกสินค้านะคะก็จะคล้ายๆเดิมนะคะว่าสัญญาณก็เริ่มฟื้นตัวยังมีการฟื้นตัวต่อเนื่องนะคะแต่ว่าจะได้รับผลดีมาถึงเรามากน้อยแค่ไหนอย่างที่ผ่านมาก็อาจจะเห็นว่าในแง่ของอิเล็กทรอนิกส์อาจจะ มีปรับดีขึ้นบ้างนะคะก็อันนี้คงต้องดูต่อไปนะคะเพราะว่าตัวเครื่องชี้เองก็อาจจะยังไม่ดีเป็น broad base ค่ะต้องติดตามต่อ สำหรับดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคนะคะโดยรวมนะคะภาพด้านขวามือ ก็ลดลงต่อเนื่องนะคะทั้งความเชื่อมั่นในปัจจุบันนะคะแล้วก็ความเชื่อมั่นใน6เดือนข้างหน้าก็ผู้บริโภคก็ยังมีความกังวลในเรื่องค่าครองชีพที่เพิ่มขึ้นนะคะเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวช้าเสถียรภาพทางการเมืองสถานการณ์ด้านเศรษฐกิจและการเงินโลกนะคะรวมถึงตัวปัญหาความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ยังยืดเยื้ออยู่นะคะอย่างไรก็ดีนะคะผู้บริโภคก็ยังมีความหวังเรียกว่า upside แล้วกันนะคะจากมาตรการภาครัฐต่างๆทั้งเรื่องของมาตรการกระตุ้นการเที่ยวเมืองรองนะคะภาคอสังหาริมทรัพย์การกระตุ้นภาคอสังหาริมทรัพย์รวมถึงแนวโน้มรายได้ที่ยังเพิ่มขึ้นจากการท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ในช่วงนี้ราคาสินค้าเกษตรในหลายหมวดก็ยังอยู่ในระดับที่สูงนะคะก็เลยยังอย่างน้อยช่วยพยุงความเชื่อมั่นไว้ ในแง่ของการแข็งขึ้นเราอาจจะไม่ต้องตอบแล้วเนอะในแง่ของปัจจัยมันก็คือจะมาจากหลายๆด้านนะคะสิ่งที่เรามองมันคือเรื่องของความผันผวนมากกว่าคง ในแง่ของแนวโน้มในแง่ของอะไรก็คงต้องไปตามนั้นอย่างที่เรียนว่าปัจจัยส่วนใหญ่ของการเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทมันก็มาจากข้างนอกนะคะเพราะฉะนั้นมันก็คงต้องเป็นไปตามนั้นนะคะเพียงแต่ว่าเราต้องดูไม่ให้มันผันผวนเกินไปต้องไม่ให้ รู้สึกว่าภาคธุรกิจไม่สามารถปรับตัวได้ทันก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมาเราก็เห็นภาคธุรกิจที่เก่งขึ้นเข้มแข็งขึ้นนะคะแล้วก็ เรียนรู้ที่จะใช้ เครื่องมือต่างๆในการป้องกันอัตรา ความเสี่ยงของอัตราแลกเปลี่ยนมากขึ้นอันนี้เราก็เห็นเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันในแง่ของการป้องกันความเสี่ยงเราก็มี FX Ecosystem ตัวมาตรการที่เราก็ให้ภาคธุรกิจเองพยายามคือทุกคนต้องโตไปด้วยกันแล้วก็ความผันผวนเราก็ดูไม่ให้มันเยอะจนเกินไปแต่ว่าเทรนด์จริงๆด้วยภาวะการเงินโลกที่ในปัจจุบันมันจะมีความผันผวนสูงแล้วก็เกิดขึ้นบ่อยครั้งเนี่ยมันทุกคนก็ต้องเก่งขึ้นไปด้วยกันนะคะก็คิดว่าอยากจะให้เป็นลักษณะนั้นมากกว่าแต่ดูถ้าแบงก์ชาติดูก็คงดูเรื่องความผันผวนไม่ให้มันสูงเกินไปมากกว่า